ก่อนดูคุยแซ่บ show
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นเลยค่ะกริ๊ง
ง่ายมากเลยเนาะ
ง่ายค่ะ
อืม
ถ้าพูดถึงตำรับสักลายมือเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลยถูกไหมไม่ได้แม่บอกไม่ใช่เจ้าแรกๆแม่บอกเป็นเจ้าแรก
เจ้าแรกค่ะ
ลูกเขยเป็นหนี้
เป็นหนี้ค่ะ
กี่ล้าน
สามสิบ
สามสิบล้าน นี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่
ไอวิชาสักลายมือนี่ทำให้แม่ปลดหนี้ของลูกเขยด้วยไหมคะแม่
ได้ค่ะ หนุ่มโคราชคนนั้นก็ให้แม่ดูมือปุ๊บสองปีเขาก็กลับมาใหม่ ผมมีร้อยล้านแล้ว
เฮ้ย
หนูแบบตกใจแล้วหนูไม่เชื่อ หนูก็ไม่เชื่อ
ฟังแล้วแบบแม่สักเลยได้ปะ โอ้ยคุยแซ่บ VVIP นะคะต้องบอกว่า อี พี ล่าสุดใครเป็นสายมูห้ามพลาดจริงๆเพราะว่าเราได้คุยกับแม่เปิ้ลนะคะแล้วก็คุณมิ้งจากต้นตำรับสักลายมือบ้านหัตถเศรษฐีเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะเป็นเจ้าแรกของประเทศเลยที่คิดค้นการสักลายมือบอกเลยว่าทำให้คนปกติเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีมาเยอะแยะเยอะแยะแล้วนะคะแล้วที่สำคัญคือตอนนี้เป็นที่ฮิตมากๆในหมู่ดารานักแสดงนักธุรกิจนักการเมืองก็มีนะเขาบอกจริงเขาสนใจกันเยอะมากใครอยากจะพลิกชีวิตให้กลายเป็นเศรษฐีห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
อืมค่ะ
อี พี นี้นะคะ VVIP นะคะคุยแซ่บ VVIP ไปดูได้ใน YouTube ของ Orange Mama นะคะแล้วก็ Facebook คุยแซ่บ show ค่ะ
ค่ะอืมอ่ะ
อื มเมากันต่อ
เราก็
ดูคุยแซ่บ show จบแล้วนะคะ
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ